ดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 24 นาทีครับ อยู่บนเรือยอชต์ฟอร์จูน่าครับ กำลังมุ่งหน้ากลับฝั่ง โอเชียนมารีนาครับ กำลังมุ่งหน้ากลับฝั่งก็มีประเด็น ที่ครับเอาล่ะมาดูกันดีกว่า คุณหญิงสุดารัตน์แถลงผ่านแฟนเพจครับ คุณหญิงสุดารัตน์แถลงผ่านแฟนเพจ เรามาดูกันนะครับ แถลงผ่านแฟนเพจฮะ เดี๋ยวนะครับ คุณหญิงสุดารัตน์ แถลงผ่านแฟนเพจ แต่ได้สสน้อยกว่าพรรคที่ลง250เขต แล้วออกมาบอกว่าตัวเองได้รับคะแนนนิยมจากทั้งประเทศมากกว่า ควรจะได้จากรัฐบาลแต่ระบบรัฐสภาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ ประเด็นแรกคือ กติกาที่บิดเบี้ยวตั้งใจออกแบบให้นำระบบสสพึงมาคิด เพื่อตัดคะแนนพรรคที่คนนิยมและได้สสเขตมากเพื่อได้บัญชีรายชื่อน้อยที่สุด นี่คือกับดักอย่างหนึ่ง ที่จงใจให้เกิดความยากลำบาก ในการแข่งขันเพราะไม่ต้องการให้มีพรรคที่มีคะแนนนิยม ซึ่งผ่าน จำนวนเขตมากเป็นพรรคที่แข็งแรงเกินไป ประเด็นที่2การโหวตในสภา เมื่อคิดจากสส1คนมีคะแนนโหวตเท่ากัน1คะแนน เสียงข้างมากในสภา จึงมีค่าเท่ากับสส ที่โหวตจำนวนมากอีกฝ่ายไม่ใช่การคิดคะแนนจากสส คนไหนได้คะแนนเลือกตั้งมาเท่าไหร่แล้วจะกลายเป็นเสียงข้างมากนะคะ แข่งขันในสนามเดียวกันออกแบบกติกาเพื่อเอาเปรียบคนอื่นมามากมาย ตั้งแต่จุด สตาร์ท ยันเส้นชัยแต่จำนวนสสก็ยังแพ้อยู่ดี เข้าเป็นที่2แต่จะขอรับเหรียญทองบนแท่นที่1แบบนี้ก็ได้เหรอคะ นี่ฮะ ท่านสุดารัตน์นะครับ โอ้โห ความเห็นตั้ง 5,600 นะครับ 5,644 คนกดไลค์ไป 83,400 46 นาทีที่แล้วเองนะครับเอาสัก 4-5 ความเห็นนะครับ เข้าที่2แต่จะขอรับเหรียญทอง แรงค่ะ คุณสุรินทร์หากตรรกะคิดเยี่ยงนี้ต่อไปในสภาสสไม่ต้องโหวต ไม่อายบ้างเหรอเมื่อพรรคอันดับหนึ่งเขาชูผู้หญิงเป็นนายกแล้ว ตัวเองเป็นชายชาติทหารจะมาแย่งกระโปรงที่แขวนไว้สภาทำไม ครับก็ขอรายงานให้ เพื่อนๆได้ทราบ แบบเร็วๆนะครับ ก็นอกดูการเมืองแล้วก็ดู บรรยากาศไปหน่อยนะครับนี่คือสัตหีบนะครับบางสะเลครับ บางสะเลแล้วก็ ข้างหน้าคือโอเชียนมารีนาครับโอเชียนมารีนา แล้วก็ พัทยา แล้วก็พัทยานะครับ ก็ จะได้ ผ่อนคลายจากบรรยากาศทางการเมืองบ้างครับ ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้มีคลิปอะไรใหม่ๆครับ ขอบคุณเรือยอชต์ Happy Yacht นะครับเรือลำนี้ชื่อ Fortuna ครับ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับ ใครสนใจคอมเมนต์ข้างใต้ในคลิปของผมนะครับนั่นเกาะล้านครับ เกาะล้าน พัทยาครับพัทยา ขอบคุณครับที่ให้เกียรติติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ